สวัสดีค่ะ โรงเรียนสุจริต โรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธี เป็นคนดีต้องทำอย่างไร เมืองหนังโนรา อู่นาข้าว พราวน้ำตก แหล่งนกน้ำ ทะเลสาบงาม เขาอกทะลุ น้ำพุร้อน สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสาธิธรธานีรัตน์
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธิติตาธนสมบัติ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนินราช่วยสุข
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกฤตยาจิตกุลผล
พวกเราตัวแทนบริษัทสร้างการดี โรงเรียนวัดควนแพรกหา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตหนึ่ง บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการจิราพรศรีสุวรรณวิเชียร วันนี้มานำเสนอกิจกรรมการทำน้ำพริกส้มซ่า
สร้างความดีสร้างคนดีกับบริษัทสร้างการดีน้ำพริกส้มซ่า มาดูซิว่าทำได้อย่างไร
ทำได้อย่างไร โรงเรียนวัดควนแพรกหาได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนสุจริต เข้าร่วมทำไมอยากรู้อยากรู้
เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณธรรม 5 ประการ
5 ประการ
มีทักษะการคิด
มีวินัย
ซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียง
มีจิตสาธารณะ
ทำไมจึงทำน้ำพริกส้มซ่า
จากการเรียนรู้ในห้องเรียน ครูให้ทำโครงงานอาชีพ พวกเราจึงได้สำรวจทรัพยากรและอาชีพในชุมชน พบว่า
พบว่า
มีพืชผักจำนวนมาก
และชุมชนต้องการอาหารปรุงสำเร็จเนื่องจากประหยัดเวลา
ประหยัดเวลา
และจากการไปเยี่ยมชุมชนพบว่าทุกบ้านชอบรับประทานน้ำพริก
ทุกบ้านชอบรับประทานน้ำพริก
จึงเป็นแรงบันดาลใจที่อยากนำวัตถุดิบในท้องถิ่นมาปรุงเป็นน้ำพริกบริการพ่อแม่และทุกๆคนที่เรารัก
โครงงานของเราได้รับความนิยมมาจากพี่ๆน้องๆในโรงเรียนเป็นอย่างดียิ่ง ทำน้ำพริกทุกวันพุธขายหมดเกลี้ยงทุกครั้ง
ขายหมดเกลี้ยงทุกครั้ง น้ำพริกส้มซ่าชนะเลิศ
น้ำพริกส้มซ่าเป็นการนำผลไม้รสเปรี้ยว 4 ชนิด
สี่ชนิด
มารวมกันในสัดส่วนที่ลงตัว ผสมกับ
กะปิพริก หอมแดงพืชสัตว์พืชสมุนไพรแซ่บซ่า อร่อยจนหมดจานหวานร่อยจริงๆหวานร่อยจริง
โรงเรียนจึงได้คัดเลือกมาดำเนินการ ในรูปของบริษัทสร้างการดี
วัตถุประสงค์หนึ่ง
ๆหนึ่ง
เพื่อให้นักเรียนรู้เกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดีสอง
สอง
เพื่อให้ นักเรียนมีทักษะบริหารกิจกรรมบริษัทสร้างการดี 3.
สาม
เพื่อให้นักเรียนมีเจตคติต่อการจัดกิจกรรมบริษัทสร้างการดี
สี่
สี่
เพื่อให้นักเรียนมีคุณลักษณะ 5 ประการของโครงการโรงเรียนสุจริต 5
ห้า
เพื่อให้นักเรียนคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน
เป้าหมายหนึ่ง
หนึ่ง
นักเรียนร้อยละร้อย
ร้อยละร้อย
มีความรู้เกี่ยวกับการดำเนินกิจกรรมบริษัทสร้างการดีสอง
สอง
นักเรียนชั้นป .4 ถึง 6 ร้อยละ 80 มีทักษะการบริหารจัดการกิจกรรมบริษัทสร้างการดี 3
สาม
นักเรียนร้อยละ 80 มีเจตคติที่ดีต่อการจัดกิจกรรมบริษัทสร้างการดี 4
สี่
นักเรียนร้อยละ 80 มีคุณลักษณะ 5 ประการของโครงการโรงเรียนสุจริต 5
ห้า
นักเรียนร้อยละ 80 คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน
ขั้นตอนการดำเนินงาน
ขั้นตอนการดำเนินงาน
แต่งตั้งผู้รับผิดชอบมอบหมายหน้าที่ประชาสัมพันธ์รับสมัครนักเรียนวิเคราะห์กิจกรรมทำโครงการตามแบบสก01ถึง10
มีการประชุมคณะกรรมการและผู้ถือหุ้น คณะกรรมการประชุมเดือนละหนึ่งครั้ง จัดให้มีการประชุมใหญ่สามัญประจำปี ผู้ถือหุ้นภาคเดือนละหนึ่งครั้ง
ผลการดำเนินงาน
ผลการดำเนินงาน
น้ำพริกส้มซ่า จดทะเบียนหมายเลข 1 0 9 3 3 4 0 1 1 0ทับ2563 มีคณะกรรมการ 28 คน
28 คน
มีสมาชิก 118 คน
118 คน
หุ้นละ 10 บาท
สิบบาท
เงินทุนทั้งหมด 2,570 บาท
2,570 บาท
กำไร 2,124 บาท
กำไร
2,124 บาท
การแบ่งปันผลกำไร 1
หนึ่ง
จ่ายเพื่อสาธารณประโยชน์ร้อยละ 50 เป็นเงิน 1,064 บาท
เป็นเงิน 1,064 บาท
2
2.
จ่ายโบนัสกรรมการร้อยละ 15 เป็นเงิน 385 บาท
เป็นเงิน 385 บาท
สาม
3.
สะสมเงินทุนสำรองร้อยละสิบเป็นเงิน 212 บาท
เป็นเงิน 212 บาท
สี่
4.
จ่ายปันผลผู้ถือหุ้นร้อยละ 20 เป็นเงิน 424 บาท
เป็นเงิน
บาท
ห้า
ห้า
ค่าดำเนินการร้อยละห้าเป็นเงิน 106 บาท
เป็นเงิน 106 บาท แล้วน้ำพริกสร้างการดีได้อย่างไรกัน
มีทักษะฝึกการคิด ฝึกทุกขั้นตอนของการดำเนินงาน ทั้งการคิดสูตรน้ำพริก ขั้นตอนการทำบรรจุภัณฑ์การขายต้นทุนกำไร
การฝึกวินัย ฝึกจากการรับผิดชอบในบทบาทหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย การตรงต่อเวลา การแต่งกายที่เหมาะสม
ส่วนความซื่อสัตย์
ความซื่อสัตย์
ฝึกจากการเลือกวัตถุดิบที่มีคุณภาพ ไม่โกงตาชั่ง ไม่โกงราคา บอกวันเดือนปีที่หมดอายุ
น้ำพริกฝึกคุณลักษณะความพอเพียงได้อย่างไรคะ อย่างไรคะ
ใช้หลักสามห่วงสองเงื่อนไข
ใช้หลักสามห่วงสองเงื่อนไข
ใช้สิ่งของอย่างคุ้มค่าไม่เหลือไม่ทิ้ง ใช้ของในชุมชน ปลูกกันเองในโรงเรียน จ้างจิตสาธารณะโดยจัดสรรกำไร 50%จัดซื้อแพมเพิร์สอาหารเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงจำนวน 2 รายค่ะ
การวัดและประเมินผลโดย ปปช สปสน้อย และ ปปช สปสชุมชน
น้ำพริก
ส้มซ่า คุณค่ามากล้น ทุกคนติดใจ อร่อยทุกคำร้อยจังหู้ร้อยจังหู้
ขอบคุณค่ะ